เยอะสวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันที่ภูวิลล่า ไม่ใช่ภูวิลล่าสิ น้ำพัทลุงน้ำพัทลุงวันนี้เรามาเที่ยวกันจำผมรอบที่แล้วได้ไหมเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันแต่วันนี้เรามาสนุกกันต่อที่พัทลุงครับ
วันนี้เดี๋ยววันนี้ชปของเราจะ มา จริงๆแล้วชปของเราเนี่ย หาโอกาสมาเลี้ยงกันแบบนี้ยากมาก แต่ด้วยเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมลูกสาวพี่โตที่เพิ่งคลอดแล้วก็มีโอกาสมารวมตัวกันแล้วก็วันนี้มาพักที่อะไรนะ น้ำวัดลุงนะ เดี๋ยวคืนนี้จะเป็นยังไง ไปดูกัน
Let's go Let's go ไปไหนพี่
ไปไหนก็ได้ โตแล้ว
แบบไม่ต้องชนนะโชว์บอก <laughs> ตุ๊บช่องคนนี้ผมไม่กิน อยู่จนแต่เรือขึ้นยันเรือลงแต่เดี๋ยวผมกับพี่ดิวกัน
นาทีนี้ใครก็ได้อะ
ใครก็ได้
ใครก็ได้ช่วย
ช่วย จริงๆเราโหลดแล้วนี่นะพี่นะจริงๆเราป่านนี้เรากำลังชดใช้อยู่เลยพี่
คือปัญหาคือเรามันถูกล็อกสเปคนะ
ปลัดหลอดช่องคนพี่ดิวปลัด กำลัง จะมาชวนตัวเอ้ยกำลังจะมาแบบว่าชิวๆเลย
คือภารกิจเรามันคือการเสิร์ฟของเพื่อที่ว่าจะให้เตรียมให้ทุกคน
มัน หน้าที่เราวันก็คือว่าเราจะมาช่วยเตรียมของ
มัน
เพื่อให้คนที่ขับรถมาเนื่อยๆได้ท่านกันเลย
ใช่ก็คือกล่าวว่าแบบมาถึงก็อย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็คือตั้งให้เรียบร้อย
มันแต่ว่าชุดตาย
ก็ ไม่หลอด
พลัดหลอด บอกไว้เลยว่าพลัดหลอด บอกไว้คำเดียวเลย
หลักนี้ไม่ได้ผัดเองนะ
มันทุกบังคับด้วย ทุกบังคับไอ้พลัด ถ้าว่าเสียงดังนิดขอโทษด้วยครับพี่ เร็ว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  ทำไมบอกผีก็ว่าคนนี้เพิ่งจบคู่มา8 เดือนครับคนนี้เพิ่งจบหน่วยพิเศษหมวกแดง คนใช้แว่น
มันจะมีหางอยู่สองอัน
อ๋อยัง
บันทึกเลยใช่ไหม
บันทึกอยู่พี่
หลักความปลอดภัยของ
ไปแต่นี่เลยเหรอ
ใช่ หลักความปลอดภัยของ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันจะไม่ได้ครับ
เดี๋ยว
ผมว่าจะไปช่วยออฟจะไปช่วยนุกซื้อของหน่อย
กูพิมพ์บอกว่าเจ้านายอนุมัติปุ๊บไอ้เหี้ยเก่งอยู่สงขลาแล้วมาแล้ว ไม่มีใครอยู่แล้ว
จริงๆผมกับพี่ดิวก็คือว่าว่างไงทุกคนนั้นได้มาถึงก็ได้กินกันเลย ฮะไอ้เพียนไม่รู้เลยแต่ผมกับพี่ดิวสองคนนะ
เดี๋ยวมันติดอันนี้มา
ตรงไหนรู้ไหมดีใจที่ใส่ใจเดียวกับเพื่อน
บายบายกล้องหน่อยบายบาย
กูกับแม่ ต้องได้อยู่แล้วกูกับแม่ ร้อยว้าว ร้อยชื่อนี้โรคบ่อหัดใหญ่ว้าว ชื่อนี้ไม่มีเสีย
มึงจำบรรยากาศนี้ไว้ครับ
ชื่อนี้ไม่มีเสีย โอ้ว้าวว้าวว้าว
เก็บมีกล้อง
ว้าวว้าวว้าว
ถึงไหนแล้วพี่ปั๊ม
ไหนอ่ะ
ตอนนี้ถึงที่ที่เราจะลงน้ำแล้วครับผม
น้ำ
โอ้ยโอ้ยน้ำใสครับแต่เอาคือน้ำมันแดง
น้ำแรงไหมน้ำมังไหม
ไม่ต้องแรงกับรอบนี้พี่เก่งหายแน่นอน พี่เก่งหายไปกับสายน้ำ
เก่งได้ครับป้า
นู่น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 พี่เก่งกับพี่กิจเช็คอินแล้วครับผม
อยากกินชูโลกมันนั่นเลย ขิงยากอ่ะมาเลยนะ เปิดมึงนะ
นี่กาวิน
เช็คอิน
Let's go let's go let's go ว้าวว้าวจนแล้วจนแล้ว จนแล้ว โลกชี้ไปได้แล้ว ไปก่อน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 เร็วไปก่อนเร็วมาที่เร็วดิ พอหมายไปแล้วที่ ไปลงนี้วะ เอาไปก่อนไป
ปิดเลย
พยายามแกะ
ว้าว ว้าวว้าว ว้าว ว้าวขอบคุณครับขอบคุณครับลูกพี่ ขอบคุณครับ ว้าว
เปลี่ยนเรื่องกันเลย และรักเยี่ยมจัง
เปียกว่าเนาะมัน ไป เราได้แล้วว้าว ว้าว
จับไว้จับไว้จับไว้โอ้ โหสุดยอด โอ้ยว้าวว้าวว้าว จับเรือไว้จับเรือไว้ จับไว้จับไว้ดูจับไว้แล้วดู ลอยไปพี่ ลอยไปลอยไปลอยลอยลอย
ที่ลังกาน้ำท่วมอ่ะ เหมือนเลยเดียว
อันนี้ต้องไปที่ลำ
ได้ได้ได้ว้าวว้าว
ไปเลย ไปเลยไปเลยพี่ไปเลย
เฮ้ยชุดวิเคราะห์ต้องชี้นะว่าคำ ว้าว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  สวัสดีครับสมาชิก ร้อยนัดสมาชิก
อันนี้ลงไหมอันนี้
นี่คุณตกร้อยบดี
พี่ลำนี้ไม่เบียกดิ เอาไปความเลยความ ไม่ใช่ยังเลยชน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  เรา
ไม่คุ้มยาวเลยพี่
ไม่ไป มาเจ็บมาเจ็บพี่บ้างลูกพี่เอาไม้พายมาด้วยไม้พายไม้พาย
มาแล้วมาแล้วไปไปไม้พายมาแล้ว กระดาษพายคนเดียว
ติดลาว เนี่ยเดี๋ยวชนไหมลูกพี่
ชนเลยชนเลย ไปออกไป มาแต่เรือจะไม่มา
เอาจริงเหรอ มาแต่เรือคนไม่มีเอา เรือพัดไม่ลูกพี่ก็พาย
เรือไอ้เรืออยู่ดีเรืออยู่ดี
นี่เหรอไม่นี่
ไปถอยหลังอ่ะ ลูกพี่ด้วยนี่
เก่งจัง
ป้ามเถียงไอ้ป้ามไอ้เหี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปก่อน
โอ้โห โดน ตุ้มมีบอลไปเลย แล้ววันตุ้มมีบอลไปเลย
สลาเรือ
สลาเรือไอ้เหี้ยไม่เคยคว่ำ